มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วกับน้องโบ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักขาม ตำบักขามกับปิ้งชิ้นหลอดนะคะ กินข้าวเช้า ข้าวเช้าสวยแน่ มาเด้อพี่น้อง บ่เว้าหลาย เทเออเนาะ <laughs> ชิ้นหลอด ชิ้นหลอดเทเออ เทเออ กินเบิดอยู่ล่ะ คือเอาข้าวฮ้อนๆ คือเก่าพี่น้อง เทเออ เอ้า เนี่ย มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เอามาวางก่อน มื้อนี้บ่มีแนวแก้เด้อ กินส้มพร้อม ตำบักขามหน่อย แซ่บ ลองก่อน ข้าวคุยกับบักขามมาเด้อพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง คำแรกแหกหมาน คำบักใหญ่ แซ่บ แซ่บเดียวนิ้วประจำเลย หวานเจี๊ยบ ชิ้นหลอดเฮ็ดเอง ชิ้นหลอดเนื้องัว แซ่บ ข้าวฮ้อนๆ กินของแปลกๆ อาหารบ้านๆ ขาดแต่แนวรอง <laughs> ขาดแต่น้ำยารอง แซ่บ ตำบักขามหน่อย ใส่น้ำตาล ใส่ปลาแดก ชูรส อันนี้คือหยัง <laughs> อันนี้หยาบ เนื้องามๆ โลละ 200 ซื้อมาเฮ็ดเอง เนื้อโลละ 200 คุย คุย ส้มแซ่บ เผ็ด ตำใส่พริกดิบ กินส้มรองคอพร้อม ส้มหวานแซ่บนัว เผ็ด ตำใส่ปลาร้าขวด มา มาพี่น้อง กินส้มนำกันเด้อจ้า <coughs> มักแต่ได้ละตอนหยาบ <coughs> ฉันไม่ยอม <laughs> ฉันต้องกินเธอให้ได้ <coughs> แซ่บ แซ่บ ตำบักขามมาเด้อพี่น้อง <coughs> ไผบ่ได้ส่วง <laughs> เมาค้างนี่มาซด อันแจ่วหวาน อันตำบักขามนี่ บักขามน้อยนี่ ส่วงเท่าใดนี่ ถือมาถอนอีกว่าติ <laughs> ถอนต่ออีก เอาปานขี้เหล้าเนาะ งามๆ แซ่บเอ้ย ติดมัน หอม เอือบใส่หยังแหน่วะติ เอือบใส่เกลือ ผงชูรส น้ำตาล เทิงเว้าเทิงกิน ขออนุญาตขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ พี่น้องเอ้ย เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกัน บ่เพิ่นว่ากันเนาะพี่น้องเฮา ฮักกันแพงเก่า อันฮักกันแพงกันคือเก่าหั่นน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นากินแนวนี้ล่ะ บ่หรูบ่หราคือเพิ่นดอก เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ส้ม <coughs> ส้มแซ่บนัว ซดได้บ่ได้ บ่แม่นของหวานเลย ข้าวฮ้อนๆ ชิ้นหลอดก็ฮ้อนๆ ตำมะขามก็บ่ฮ้อน <laughs> ก็ฮ้อนๆ จั่งสิว่าแล้วนะ พี่น้องเนาะ <laughs> ขาดแนวเดียวเท่านั้นนะพี่น้อง อยู่ไกลหันขาเนี่ย ขานเข้าเมือในบ้าน เจ็บขาพี่น้องเอ้ย มึนขา ชาขา สงสัยบ่ได้ถอน ย่างหลาย เฮ็ดข้าวเม่าพี่น้องเอ้ย ให้อยู่หน้าเฮ็ดข้าวเม่า แซ่บ แม่นแต่ซดในมันใส่น้ำนี่ ฝาดๆ จักหน่อย จั่งว่าตำบ่ค่อยม่วน เพราะว่าเผื่อมากินส้ม จั่งได้ซดหยำ แซ่บ กินส้มฮ้อนท้องก็กินข้าวนำ หั้นแหล้ว เนาะจ้า เนาะ <coughs> เออ นำเนี่ยเป็นหยังเด้อพี่น้อง จ้า นำเนี่ยเป็นหยังเด้อ ผู้ลางคนว่า เออ <laughs> บ่แม่นคำบ่สุภาพเด้พี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเว้ากันแบบนี้ เออ นะ แปลว่าแม่นนะพี่น้อง ใช่นะ เกือบเติมน้ำตาลพอแม่น ขออภัย ขออภัยหลายพี่น้อง อิ่ม เศร้า เศร้าดอกกัน ข้าวนึ่งเหิง บ่แม่นข้าวอุ่นนะ ข้าวใหม่ นึ่งเหิงค่ะ เฮ็ดเวียกอยู่ โง่มา สิกสาสายสาเลย ข้าวก็เลยเหนียวเนี่ย สมซื่อ เหนียวสมซื่อ หวานเจี๊ยบ คันมีแนวอันน้ำยารองคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ กินได้บ่หลายมื้อนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า ทิชชู่ก็บ่ได้เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดี สวัสดีค่ะ